สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ เข้าไปนะคะนี่เลยค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้นะที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยแต่อีกช่องทางหนึ่งอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อของอิงดาวนะคะสามคู่ที่จัดให้ไว้เมื่อวานนี้แตกเต็มคาราเบลกันเลยค่ะสำหรับนะสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะ อิงดาวมีกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจต้องรับชมให้จบคลิปนะ เพราะว่าท้ายคลิปอิงดาวจะมาบอกกิจกรรมดีๆ ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะที่อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ เป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นบอลสวีเดนออสเวนคานทั้งสองคู่กันเลยทีเดียว คู่แรกนะคะเป็นคู่ระหว่างมอนบี้ค่ะ พบกับทางด้านนะคะคันมาคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงของบ้านเรา แล้วก็คู่ที่สองนะเป็นคู่ระหว่างฮัมมาบี้พบกับทางด้านนะคะวัตเทรัสนะคะคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืน สิบ นาทีของบ้านเรา เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างมอนบี้ค่ะ อยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาที่อยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามนะคะสตาร์วานเรสนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ สาม เดือนที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นทางด้านบอนบี้นะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะเกมในบ้านก็ยังค่อนข้างจะอยากเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ เพราะว่าชนะไปแค่หนึ่งนัดเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้าน เอ ไอ เค โซนาด้วยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างคันมานะคะ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ถือว่ายังเอาแน่นอนค่าจะยากอยู่เพราะว่าเกมนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดเขาชนะไป สอง แล้วก็แพ้ไป สาม แปด นัดล่าสุดสามารถนะเก็บชัยชนะมาได้นะคะที่ สอง ประตูต่อหนึ่งกันด้วย แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาพวกเขามาในระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างมอนบี้ก็มาในระบบ สาม สี่ สาม เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างมอนบี้ค่ะเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างมอนบี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดศูนย์แปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำเปิดมาเท่ากันพอดีเปี้ยเลยที่เรทราคา สองจุดศูนย์แปด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดสามสาม กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสามสี่ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา สามจุดสามสาม แบบนี้ไหลลงมาตังหนึ่งเนาะโอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านนะคะ เรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งหนึ่ง กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคา ตารางนะคะหรือว่าเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหนึ่งศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สามจุดหนึ่งหนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำก็อีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกนะคะที่อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาละกันค่ะถามว่าทำไมถึงเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาเพราะว่าอิงดาวอ้างอิงจากเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาน้ำค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลมีความเป็นไปได้สูงมีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ถ้าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอลสามหน้าราคาบอลกันแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างฮัมมาบี้พบกับทางด้านวัตเทรัสนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางแต่เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างวัตเทรัสนะที่อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามเทเรเดอร์อารีนาค่ะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สิบเจ็ดเดือนที่สองปีสองพันยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านวัดเทราสนะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีค่ะเอ่อเพราะว่าเกมในบ้านห้านัดหลังสุดเขาชนะไปสี่แพ้แค่นัดเดียวสามนัดล่าสุดเก็บชัยชนะทั้งสามนัดกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างวัดเทราสค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากเพราะว่าห้านัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านเขาก็ชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสามแต่สามนัดล่าสุดพ่ายท่าแพ้รวดทั้งสามนัดติดต่อกันเลยทีเดียวแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างวัดเทราสพวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้ก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่นะคะเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าค่ะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้เปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบสิบน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบห้าค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮัมมาบี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดแปดศูนย์ กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดหกเจ็ด แต่ณตอนนี้ค่ะ น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา หนึ่งจุดแปดศูนย์ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแนวนอนค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันถ้าดูจากเรทราคาน้ำณตอนนี้นะส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างวัดเทราค่ะเรทราคาน้ำนะคะที่เขาเปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดเก้าสาม กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา สี่จุดสามเก้า แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดเก้าสาม แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดที่เรทราคา สามจุดสี่สี่ กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะหรือว่าเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สาม จุดหกหนึ่ง แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา สามจุดสี่สี่ แบบนี้ โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงเนาะก่อนมาเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่สองนะอิงดาวมองว่านะคะถ้าจะต้องให้เลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างวัดเทระละกันค่ะอย่างที่บอกไว้เพราะว่าอิงดาวอ้างอิงจากเรทราคาน้ำเนาะยังไงนะคะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำก่อนนะถ้าเรทราคาน้ำนะคะมันไม่ได้ไหลเปลี่ยนไปมากมายกว่าตอนที่อิงดาววิเคราะห์ไว้นะตอนนี้สามารถเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไหลเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากสามารถสวนกับอิงดาวได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คู่แรกอิงดาวก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคันมาค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เลทราคานะคะครึ่งลูกกันได้เลยสำหรับคู่แรกของเราแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างวัดเทรัสเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งควบลูกแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการนะคะให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดนึงละกันค่ะนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดคัดส่วนกันได้เลยแต่ต้องบอกว่าก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอิงดาวนะคะง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากกันเลยทีเดียวอิงดาวมีกิจกรรมให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะที่ติดตามรับชมอิงดาวทุกช่องทางกันเลยทีเดียวสำหรับกิจกรรมนะคะที่อิงดาวจัดไว้ให้นะคะในวันนี้ต้องบอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้มีให้แค่ถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะต้องบอกเลยว่าถ้าสนใจอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอิงดาวนะคะพิมพ์คำว่าฟรีข้างล่างใต้คอมเมนต์ของอิงดาวได้เลยค่ะอิงดาวจะดึงเข้ากลุ่มแบบฟรีๆนะคะไม่มีกฎกติกาเอ่อกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นกันเลยทีเดียวค่ะต้องบอกไว้เลยนะคะแต่มีระยะเวลาแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นถ้าสนใจ สามารถนะคะพิมพ์คำว่าฟรีข้างล่างใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลย หรือถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดติดขัดปัญหาตรงไหน อยากจะพูดคุยหรือว่าอยากจะสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัว สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะ วันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ